ไก่ก็อนุญาต ท่านผู้กว้าง ตอนนี้ก็ไกลเรียน ก็ตันทางไล่ว่า ทำรายการตรงนี้นะครับ ถือว่าก็เป็นการเพิ่มทักษะเรื่องให้ความรู้กระฐานในหลายๆเรื่องนะครับ
ภาพอันคุ้นตาของคนลำสิมเริ่มต้นอย่างเรียบง่ายสงบงามด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้พวกเขาขับเคลื่อนชุมชนได้ด้วยการสื่อสาร
ปี 45เนี่ยคือเราเริ่มทำแป้นแม่บดนะทำแป้นแม่บดชุมชน นะพอทำแป้นแม่บดชุมชนเราสามารถที่ดูจุดอ่อนจุดแข็งของเรานะคือทบทวนประวัติศาสตร์เราของประวัติศาสตร์เนี้ย มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเลยเราก็กำหนดเป็นแผนพัฒนาตำบลของเราได้ซึ่งที่นี้เราถามว่าไสที่เราทำปนี้เราอยากเห็นอะไรก็บอกว่าเขาอยากเห็น คนลำสินเนี่ยมีคุณภาพและก็มีคุณธรรมและอยากเห็นชุมชนลำสินเนี่ยเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้นี่ก็อยากเห็นปะเนี่ย
เมื่อก่อนคนที่นี่ประสบปัญหาหนี้สินมากมายทั้งปัญหาการปกครองฟองสบู่แตกและอีกหลายๆปัญหา แต่ชาวบ้านไม่ท้อถอยกลับหาทางช่วยกันแก้ปัญหา และไม่นานกลุ่มสินแพทองจึงถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหาต่างๆและพัฒนาชุมชนให้มีคุณภาพ
ที่จริงเครือข่ายสินเปตองนี่มันตอนที่ได้เกิดก็คือมันเกิดจาก ชาวบ้านก็มีปัญหาเรื่องกลุ่มองค์กรนะกลุ่มองค์กรเขากำลังอีพังนะ
แต่ก็ปัญหาเรื่องพวงระบูมันแตกปี2540ตอนนั้นก็คือชาวบ้านกับนักต้องเป็นหนี้เป็นสินเลยก็คือต้องติดหนี้ติดปัดกันมากก็มีปัญหาลูกไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยได้ถ้าเป็นปัญญาเราจะอยู่กันอย่างไรนะมีคำถามเกิดขึ้นในแต่ละกลุ่มมันกำลังคุยนะ